โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เดิมชื่อ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นโรงเรียนสหศึกษาแห่งแรกในประเทศไทย เกิดขึ้นตามแผนการศึกษาแห่งชาติ ปี 2479 เพื่อเตรียมนักเรียนสายสามัญที่ประสงค์จะเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2480 โดยมีพณท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล เป็นผู้อำนวยการคนแรก และโรงเรียนเปิดเรียนวันแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2481 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2490 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้โอนย้ายไปสังกัดกรมวิสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ทำให้นักเรียนที่จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ต้องสอบคัดเลือกเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เช่นเดียวกับนักเรียนโรงเรียนอื่น ๆ อีกทั้งยังตัดชื่อโรงเรียนคำว่า แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออก คงเหลือแต่คำว่า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แต่ยังคงใช้พระเกี้ยวและสีชมพูเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียน
พระเกี้ยว คือศิราภรณ์อันเป็นสัญลักษณ์แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงถือว่าเป็นสิ่งสูงค่ายิ่ง ชาวเตรียมอุดมศึกษาทุกคนจึงเทิดทูนไว้ด้วยความภาคภูมิใจยิ่ง และได้อัญเชิญเป็นเข็มพระเกี้ยวทอง เพื่อประดับไว้บนอกเสื้อด้านขวาของนักเรียนชาย และเข็มพระเกี้ยวเงิน ประดับไว้บนอกเสื้อด้านซ้ายของนักเรียนหญิง ซึ่งโรงเรียนจะจัดพิธีประดับพระเกี้ยวแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่ประพฤติตนเหมาะสมแก่การเป็นนักเรียนเตรียมอุดมศึกษา ในวันพฤหัสบดี ปักแรกของเดือนมิถุนายนของทุกปี
เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม คติธรรมประจำโรงเรียนคือ นิมิตตัง สาธุ รูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี สิ่งสักการะประจำโรงเรียนคือ รูปปั้นพณท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล พระปริวัติเทพ และพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาตั้งอยู่บนเนื้อที่ 80 ไร่ ด้านหน้าติดถนนพญาไท ด้านหลังติดถนนอังรีดูนัง มีอาคารเรียน 9 อาคาร ได้แก่ ตึก 1 ตึก 2 ตึก 3 ตึก 8 ตึก 9 ตึกศิลปะ ตึกคุณหญิงหรั่งกันตารัตน์ ตึก 55 ปี ตึก 60 ปี และอาคารอื่น ๆ ได้แก่ อาคารหอประชุมใหญ่ โรงพละศึกษา อาคารนันทนาการ ตึกปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ หอสมุดกลาง ตึก 50 ปี และอาคารประชาสัมพันธ์ และมีสนามกีฬา เช่น สนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล สนามเทนนิส นับตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2480 ซึ่งเป็นวันก่อตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นต้นมา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามีผู้อำนวยการทั้งสิ้น 12 ท่าน ดังนี้ ท่านที่ 1 พณท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล ท่านที่ 2 ท่านอาจารย์สนั่น สุมิตร ท่านที่ 3 ท่านอาจารย์สงวน เล็กสกุล ท่านที่ 4 คุณหญิงบุญเลื่อน เครือตราชู ท่านที่ 5 คุณหญิงสุชาดา ธีรวัฒน์ ท่านที่ 6 คุณหญิงพันชื่น รื่นสิริ ท่านที่ 7 คุณหญิงพันนี กาญจนวสิทธิ์ ท่านที่ 8 ท่านอาจารย์สมพงษ์ ธรรมอุปกรณ์ ท่านที่ 9 ท่านอาจารย์อัศวิน วันวินเวศ ท่านที่ 10 ท่านอาจารย์พันนี เพ็งเนตร ท่านที่ 11 ท่านอาจารย์พิศวาส ยุติธรรมดำรง และท่านที่ 12 ท่านอาจารย์วิสรุต สนธิชัย ท่านผู้อำนวยการคนปัจจุบัน
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งสายวิทยาศาสตร์ และสายภาษา โดยยังคงสืบสานปณิธานของพณท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ที่ได้กล่าวไว้ว่า
โรงเรียนของเรามีประวัติงดงามมานานแล้ว และหวังว่าประวัตินี้จะตกทอดมาถึงพวกเธอ และเธอจะรับไว้มิให้เสื่อมเสีย
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาบริหารงานโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม โดยมีคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นที่ปรึกษา และมีสมาคมผู้ปกครองและครูเตรียมอุดมศึกษา สมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษาในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิเตรียมอุดมศึกษา มูลนิธินักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษา เป็นผู้สนับสนุน
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแบ่งโครงสร้างบริหารออกเป็น 5 กลุ่มบริหาร 1 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ ดูแลการรับนักเรียน การจัดหลักสูตรให้ทันสมัย โดยบูรณาการเนื้อหาวิชา ส่งเสริมการทำกิจกรรมควบคู่ไปกับการเรียน พัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย จัดแหล่งความรู้ พัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย โดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ สนับสนุนการวิจัย การแนะแนว จัดระบบทะเบียนและวัดผลที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งพัฒนาบุคลากร สัมมนาศึกษาต่อ และการดูงานทัศนศึกษาทั้งภายในและภายนอกประเทศ
กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ดูแลงานด้านปกครองและคุณลักษณะของผู้เรียน โดยมีครูหัวหน้าตึกเป็นคณะกรรมการบริหารกิจการนักเรียน และมีครูที่ปรึกษาคอยดูแลอบรม ให้คำปรึกษาแก่นักเรียนอย่างใกล้ชิด จัดให้มีคณะกรรมการนักเรียน คณะกรรมการตึก คณะกรรมการห้องเรียน และจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเสียสละ มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดี มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีจิตสำนึกในระบอบประชาธิปไตย
กลุ่มบริหารงานงบประมาณและบุคลากร ดูแลงานด้านระบบการเงิน การเบิกจ่าย บัญชี พัสดุ บริหารสินทรัพย์ การควบคุมภายในให้มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ให้บริการด้านสารบรรณ ธุรการ ยานพาหนะให้มีความคล่องตัว และดูแลด้านสวัสดิการ และกิจการสหกรณ์
กลุ่มบริหารงานทั่วไป ดูแลด้านอาคาร สถานที่ สิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์ให้สะอาดสวยงาม เพื่ออำนวยต่อการเรียนรู้ บริการสื่อ ใช้สื่อทัศนูปกรณ์ และดูแลงานประชาสัมพันธ์ โดยการออกจดหมายข่าวและวารสาร ดูแลด้านอนามัยและโภชนาการ โดยจัดการตรวจสุขภาพบุคลากรและนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกด้านจราจรภายในโรงเรียนอีกด้วย
กลุ่มบริหารงานแผนงานและสารสนเทศ ดูแลนโยบาย โดยการวิจัย สำรวจความพึงพอใจต่อการพัฒนาโรงเรียนของผู้เกี่ยวข้อง และสำรวจสภาพปัจจุบัน นำมากำหนดแผนงาน กำหนดกลยุทธ์ กำหนดโครงการ กิจกรรม มีการดำเนินงานตามแผนงาน โดยมีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล สรุปผลในรูปแบบรายงานประจำปี เพื่อเผยแพร่ต่อผู้เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังมีหน้าที่รวบรวมข้อมูล และให้บริการข้อมูลสารสนเทศแก่ผู้สนใจ
กลุ่มงานพัฒนาและประกันคุณภาพ มีหน้าที่ประสานกับทุกหน่วยงาน มีการตรวจสอบภายในอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก ผลจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ได้รับมาตรฐาน ISO 9002 จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ในปี 2543 ผ่านการประเมินคุณภาพจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในระดับดีทุกมาตรฐาน ในปี 2547 ผ่านการประเมินคุณภาพจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1 ในระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน ในปี 2548 ในแต่ละปี นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สามารถเข้าศึกษาต่อได้ในระดับมหาวิทยาลัย ได้เป็นจำนวนอันดับหนึ่งทุกปี และสอบได้คะแนนสูงสุดในหลายคณะ ส่วนการแข่งขันด้านวิชาการ และกิจกรรมของสถาบันต่างๆ นักเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้รับรางวัลมากมายเสมอมา นอกจากนี้ นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ยังสามารถสอบชิงทุนต่างๆ ได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ รวมทั้งการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการ และการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ
ปัจจุบันโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษายังคงพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ยืนหยัด มั่นคง ประดุจต้นสักทองที่หยั่งรากลึก ชูลำต้น กิ่งก้านสาขา ผลิดอกออกผลไปทั่วทุกหนแห่ง ได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีมาตรฐานระดับสากล และยังคงทำหน้าที่สร้างทรัพยากรบุคคล ที่เป็นคนดี มีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป